ฉีด ฉีดยาแล้วนะพี่น้องเกษตรกรอย่าเฝ้าลงน้ำเด้อเดืองไหนห้ามลงน้ำนะ
อ่า
ป้องกันไว้ก่อน
ยัง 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 ยังบ่ทันได้ให้ลงดีกว่าครับ
ครับเอออย่าลงไปไม่งั้นฉีดยาแล้วต้องไปเป้งน้ำเป้งท่าไปสามเขาใช่ไหม
ถ้าลงเราก็ ถ้าลงเราก็ควรป้องกันครับ ใส่เกิบบงเกิบบูต
เออสั่งทาบูทนะถ้าจำเป็นต้องลงไปจริงๆนะ
ครับผม แม่นครับ
ใส่ อ่าใส่บูทนะนะครับ เอออันตรายสารเคมีพี่น้องถึงสิบ่แม่นตัวที่ ยาฆ่าหญ้าตัวแรงๆอ่ะถ้าถ้าตัวใดนะที่เขาแรงๆที่เขาระงับการใช้ไปเนี่ย
ครับ เอ๊ สารหยังน้อผมจำ
ไกลโฟเซตบ่ตัวใด
ผมจำชื่อสารบ่ได้คือกันครับ
เออยาครับยามียาตัวนึงพี่น้องเขาบ่ให้ใช้แล้วนะครับ เออใน
ถูกแบนไปแล้วครับ <chuckles>
ถูกแบนแล้วนะครับเพราะว่า มีผลข้างเคียงนะครับ อันนี้ถึงจะเป็นยาจับพืช จะเกิดเทียบพี่น้องกับว่าเป็นตัวอ่อนนะพี่น้องแต่ว่าเขาก็แนะนำ หลีกเลี่ยงเนาะ
แม่นครับ
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงครับยิ่งเป็นแผลแล้วยิ่งอันตรายครับ ถ้าจะจะลงไปจริงๆก็ใส่บูทนะนะครับ ใส่บูทใส่บูท นะครับ เอา ไปบินอีกรอบสุดรอบสุดรอบสุดท้ายแล้วนะบอลครับเนี่ย
แม่นครับ
เอาไป
ใส่ถุงไหมพี่ แบตจะพอไหม เอ่อ น่าจะพอนะป๊า เพราะว่า
จมจมจม
อากาศคืออ้าวแท้พี่ต๊ะ
ครับเนี่ยมีโอกาสมีโอกาส
<chuckles>
เดี๋ยวมาดูอ๋อเห็นเป็นปุ่มๆเนี่ย มันมันยิงลงบ่เฮือหรือว่าบ่แม่นเนี่ยปุ่ม
อันไหนครับ
ปุ่มปุ่มเนี่ยคือแรงแรงยิงยาลงมาบ่เฮือ
อ่า ไม่ใช่ครับ
ติ
บ่แม่นครับ
บ่แม่นนะอืมนะครับของมันน่าจะเป็นผิวละเอียดยิบนะ
แม่นครับจะเป็นฝอย
เออครับครับ
ฝอยยาลงเลยครับ แต่ว่าอันนี้
เออ อาจจะเป็นเม็ดฝน
ฝนตกบ่ฮึ
เม็ดฝนเม็ดฝน
ครับผม
อ๋อนี่เป็นเม็ดฝนเม็ดฝนพี่น้องเม็ดฝนนะเม็ดเม็ดฝนตกลงมาครับมีฝนลิ้นลงมาครับเมื่อคืนเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับหว่านข้าวนะครับพิทักษ์โดนปีนี้แรงหลายพิทักษ์เอ้ยปีนี้ฮะเห็นไดพี่น้องเขาสิรอดบ่เนี่ย
อ่า
ฮะ เทวดาฟ้าดินจังใดเนี่ยมันจังใดเอลนิโญเนี่ยจะแก้ปัญหาจั่งใด
ปีนี้บ่ ปีนี้บ่ได้ห่วงน้ำท่วมเลยครับ
เต้อืม
ปีนี้ห่วงอย่างเดียวคือน้ำเลี้ยงข้าว
น้ำเลี้ยงข้าวนะเลี้ยงข้าวครับครับโอ้ตายซุมเฮ็ดก่อนดีใจบ่ได้เด้เพราะว่ายังบ่มีน้ำเลี้ยงข้าวใส่ข้าวอ่ะแม่นบ่
ครับผม
ครับเนี่ย
เท่า เท่าที่ติดตามข่าวก็จะเป็น
ครับ
อ่า
เป็นจั่งใด
ฝนทิ้งช่วงยาวครับ
เหรอฝนพี่น้องเตรียมตัวฝนทิ้งช่วงยาว
แม่นครับ
อ้าวครับฝนทิ้งช่วงยาวผู้ใดว่านข้าวว่านว่านแห้งไว้แล้วว่าเอาครับรอรุ่นฝนเอาผู้ใดที่มีข้าวประมาณหนึ่งเดือนนะที่ว่านก่อนหน้าเนี่ยเอานะครับรุ่นในฝนตกจากน้อยพอได้นะครับพอได้ย่ายเขาตาย
<chuckles> แต่แถวบ้านเราบ่น่าจะมีปัญหาครับ เพราะว่า
นะ
อ่า ชลประทานเขาน่าจะปล่อยน้ำ
โอ้น่าจะระบายน้ำลงมา
แม่นครับ
ซอยเพียงสก่อนจากน้อยนึงนะ
ถ้าฝนบ่ตกอีหลีก็
ครับ
น่าจะ ปล่อยอยู่สามรอบครับ
เนอะสามรอบนะข้อมูลที่ทราบมานะพี่ทักษ์นะ
แม่นครับ
ก็คือเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ
สามรอบ ครับผม ปล่อยอยู่สามรอบ รอบละห้าล้านครับ
อ๋อครับพี่น้องเอาพี่น้องเด้อผู้น้องที่เฮ็ดนาอยู่นะครับลำน้ำพรมนะครับมีข้อมูลว่าจะปล่อยน้ำอยู่พี่น้องนะครับนะครับทยอยปล่อยน้ำให้พี่น้องเขาอยู่นะครับแต่พื้นที่นอกเขตชลประทานน่ะนาโคกก็จำทำใจนะ
อา แม่นครับ
เห็นว่า นาโคกเพราะฉะนั้นไผมีทุนมีงบประมาณพี่น้องวางแผนโซลาร์เซลล์พี่น้องนะครับเอานะครับลองศึกษาเบิ่งนะครับไผมีโซลาร์เซลล์กับกับพอกับพอได้หยอดเนี่ย
แม่นครับ
นะครับ
แต่ถ้าให้ดีเลย ถ้าเป็นน้ำ น้ำจากบาดาลเนาะครับเนาะเรา
บาดาล
เรา เราควรจะมีบ่อพักน้ำเขาแหน่จักหน่อย
อ๋อว่าบ่พักน้ำอ๋อครับต้องต้องปูพีอีป่ะ
อ่า บ่จำเป็นก็ได้ครับ
นะ
ถ้าเรามีสระก็คือว่า
ครับ
เราปล่อยน้ำลงสระ แล้ว แล้วเราจั่งปล่อยลงนาเราอีกเทื่อหนึ่ง
อืม อ๋อโอเคมีมีที่พักน้ำ
แม่นครับ
ครับพี่น้องที่ นะครับ มีนาโคกนะครับ แบ่งพื้นที่สักส่วนหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
นะครับทำเป็นสระกับเปียกน้ำนะครับแล้วก็ติดระบบ
พอได้ ครับ
น้ำบาดาลนะ
ครับผม
นะครับ จะจะใช้รูปแบบใดนะครับก็ถ้าเกิดมีไฟฟ้าก็ใส่ submerse เลยมา submerse เลย
แม่นครับถ้าถ้าเราจะสูบมาแล้วปล่อย
submerse ถ้ามี ครับ
ปล่อยใส่พืชเราเลย มัน มัน อ่า เขาเรียกว่ามันมีกรดมีหยังอยู่ใน
อ๋อมันเออคือน้ำจากบาดาลขึ้นมาน่ะมัน
อ่า
มีความเป็นกรดด่างสูง
แม่นครับ มีความเป็นกรดด่างแม่นครับ
ความกระด้างเนาะโอ้วิทักษ์นี่แน่นอนนี่
เราต้องพัก
พี่น้องบางคนบ่รู้เด้เนี่ย
<chuckles> เราต้อง เราต้องพักน้ำใน
เอามาพักก่อน
ในสระไว้จักหน่อยหนึ่ง
เนี่ยพี่น้องโอ้บางคนนี่ดึงใส่เข่าใส่ พืชผักเลยเป็นหยังมันคือบ่งาม
อา แม่นครับอ่า
เนี่ยพิทักษ์เอาข้อมูลใหม่มา เล่าพี่น้องฟังนะพี่น้องเนี่ยคือ พี่น้องที่ที่มีโครงการเจาะบ่อน้ำบาดาลนะถ้าเกิดมีไฟฟ้าก็ใช้ระบบ submerse ดูดนะปั๊ม
แม่นครับ
submerse ถ้าบ่มีก็จะเป็นระบบโซลาร์เซลล์
ครับ
ควรที่จะ
มีบ่อพักครับ
มีบ่อพักน้ำนะพิทักษ์นะโอ้เนี่ยพี่น้อง
ครับถึงถึงจะบ่ใหญ่ก็อย่างน้อยก็ขอให้เขาได้พักเพื่อตกตะกอนของสารครับ
ครับ เออเนี่ยพี่น้องเนี่ยพี่น้องนะพี่น้องหลายคนที่เขาสงสัยเอ้า เอาน้ำบาดาลน้ำ submerse เนี่ยไปหดผัก
อ่ามันคือบ่งาม <chuckles>
มันคือบ่งามท่าน เออ เขามันก็เป็นแกนๆนั่นพิทักษ์เนี่ยอ๋อจริงๆครับเนี่ย
อืมแม่นครับ
พี่น้องนี่ นะครับเพราะว่าน้ำจากน้ำบาดาลน่ะมีความกระด้างสูงครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ บ่คือน้ำ น้ำน้ำคลองเลยพี่น้องนะครับน้ำเขื่อนเลยพี่น้อง
แม่นครับน้ำตัวนี้เขาจะ
นะครับน้ำฝนเนี่ยนะครับ มีความเหมาะสมสำหรับการเอานะครับนี่
อ่า โอเคครับจบงานแล้วครับ
จบงานแล้วพี่น้องนี่ แปดไร่ไร่ละหนึ่งร้อยบาท มาพิทักษ์
แม่นครับ
ครับ สิบไร่บอกแปดไร่ไว้ได้พี่น้องนี่เขามีคอมพิวเตอร์คำนวณพื้นที่เด้อ
ใช่
นะ